กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน มีภารกิจสำคัญยิ่งต่อการขับเคลื่อนนโยบายการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ในมิติต่างๆเพื่อนำพาสันติสุขกลับคืนสู่ภาคใต้ โครงการศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงคือการค้นพบรูปแบบการบริหารจัดการพัฒนาที่เป็นรูปธรรมและยั่งยืนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยให้ความสำคัญในการบรรเทาความเดือดร้อนของครอบครัวในชุมชนภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาโดยศึกษาหาข้อมูลเพื่อให้เข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นและพยายามเข้าถึงประชาชน รวมทั้งพร้อมสร้างความก้าวหน้าให้เกิดขึ้นในท้องถิ่นพัฒนาด้วยการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของท้องถิ่นทั้งชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิมในแผ่นดินแดนใต้ไม่ว่าจะเป็นการเกษตรกรรมที่เป็นอาชีพหลักและงานฝีมือต่างๆที่เป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัวส่งผลให้หลายชุมชนเข้มแข็งและประสบความสำเร็จจนกลายเป็นชุมชนตัวอย่างของอีกหลายๆชุมชนกอรมนได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจแบบพอเพียงขึ้นเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2551 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับการฝึกอบรมและเป็นสถานที่ศึกษาดูงานเกี่ยวกับการประกอบอาชีพต่างๆและให้เกิดความคุ้นเคยใกล้ชิดกันระหว่างทหารกับประชาชนโดยในปัจจุบันมีประชาชนเข้ารับการอบรมแล้วกว่า 200,000 คน ทั้งนี้ผู้ที่ผ่านการอบรมต่างมีความพึงพอใจเป็นอย่างมากและสามารถนำความรู้ที่ได้รับกลับไปใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่าทั้งการเกษตรปศุสัตว์ประมงและสิ่งแวดล้อมทั้งยังเป็นการเพิ่มพูนความสัมพันธ์อันใกล้ชิดทางด้านสังคมระหว่างประชาชนที่อยู่ในท้องถิ่นและนอกชุมชนซึ่งจะเป็นการลดความหวาดระแวงระหว่างราษฎรกับเจ้าหน้าที่ของรัฐสามารถป้องกันและแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะปัญหาความยากจนและความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันได้อีกด้วย กอรมนสามารถดำเนินงานโครงการนี้เพื่อแก้ไขปัญหาและตอบสนองความต้องการการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนชุมชนในพื้นที่ภาคใต้บนพื้นฐานของความเข้าใจและความสามัคคีของคนในชุมชนจนเป็นต้นแบบของการบูรณาการการทำงานที่ยึดผู้นำท้องถิ่นและประชาชนทั้งไทยพุทธและไทยมุสลิมอย่างกลมกลืน สร้างความมั่นคงให้กับชุมชนเป็นการเปิดโอกาสให้ชุมชนได้ร่วมคิดร่วมตัดสินใจและที่สำคัญได้ดำเนินการด้วยชุมชนเองทำให้สัมผัสได้ถึงความเป็นปึกแผ่นแน่นหนาของความเป็นกลุ่มก้อนที่หล่อหลอมให้เป็นหนึ่งเดียวกันพึ่งพาอาศัยและช่วยเหลือซึ่งกันและไม่มีการแบ่งแยกความแตกต่างในทางศาสนาของพี่น้องที่อาศัยอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข กอรมนเสริมสร้างสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้
ค่ำคืน